ได้ไหม มันหมดแล้วแหละมันไม่เปียกหรอก
แล้วมันเรื่องของงูเลย
ไม่หกหรอก
นี่ตัวนี้
พ่อ
FC ว่าไงบ้าง
ถ้าเจอขยะแล้วเดี๋ยวหนูทิ้งให้นะ
อะไรลูก
ถือให้เลย
พ่อเขียนให้หนูนั่นแหละอยากจะพ่อเขียนให้
ไม่หนูจะถือเนี่ยหนูจะ
อันหมูเด้งเขียนให้นะโตเกียว
โตเกียวซื้อให้โตเกียวโตเกียวซื้อให้หมูเด้ง หมูเด้งซื้อให้หนูพ่อซื้อให้น้อง
<laughs> โตเกียวรถตู้ซิ่งบ่โอ้โห โอ้โห เอากับฝากไว้ไหมอันนี้ขยะอยู่นู่นน่ะไปขี้หน้าน่ะไป
เห็นไหม
ฝากเนี่ยกับบ่ได้เนาะลูกผู้ใดวะ
บ้านี่
นี่ไงโชว์ช้างอยู่ทางนี้
แต่น่าจะไม่มีช้างไหม ไปตรงไปเถอะแต่ว่าอันนี้มีสัตว์เยอะๆ X โชว์ช้าง
ไม่เอา
พี่จะลองไปดู
คนเข้าไปอยู่เรื่อยๆอยู่ดิ
แต่ละวันแต่ละวัน
อยู่กับ
คอยคอย
วันนี้มันวาเลนไทน์พี่น้องก็เลยว่า ตามจริงวันนี้ก็มีงานนะ แต่วันนี้เอาลูกมื้อนี้เอาลูกมานอนน้ำได้พี่น้อง มื้อนี้มีงานหลายพร้อมแต่ว่ากระสู่ วันนี้มีงานกี่งานรู้ไหม1 ทุ่มมี1งาน3 ทุ่มมี1งาน5 ทุ่ม
แล้ว
ก็มีอีก1งานแต่ว่ามื้อนี้จะเอาลูกไปเห็นงานนำ พอมื้อมันหยุด
พรุ่ง แต่พรุ่งนี้หนูจะไปเรียนเต้น
จ้าเดี๋ยวจะพาไปเรียนเต้นเด้อ
พรุ่งนี้หนูไป
นี่ใครคิดว่าแต่ทำหา
ค่ะบิบาร่า ในแต่อยากเห็นใช่ไหม
อยากเห็นค่ะเฮ้ยคาปิบาร่า เจอคาปิบาร่าแล้ว เจอคาบิ
อ๋อมันให้อาหารได้นี่
คาปิบาร่า คาปิบาร่า
ลงไหม
มาจะดูเฉยๆ
ให้อาหารไหม
ไม่
ให้อาหารป่ะ ลงไหม ลงให้อาหารไหมลูก ถ้าลงเชิญ
ไม่ค่ะ
ลงไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ลงไหมลูก ลงครับโอเคให้น้องลง มึงค่อยไปซื้อให้ เงินบุเรียงไปซื้อไป บุเรียงเงินหมดแล้วเงินหมดแล้ว
คือมาอยู่ตรงนี้มันลูกไง
แป๊บนึงรถแป๊บนึงนะพี่เข้าไปก่อน
เดี๋ยวรถ
อ๋อโอเค
ผมเพิ่มให้
รอแป๊บนึงได้ไหมจ๊ะ หนูมานี่อย่าขยับไม้พี่เขาขยับฮะ
พ่อ
200ก็พอ ขยับมานี่รอตรงนี้รอตรงนี้ยืนรอนี้เดี๋ยวหมูเด้งไปซื้อก่อน บริการตัวเกียวใช่ครับ
มาจับลูกมาจับมาลองมาจับเนี่ยมา
อยากจับไหม แล้วรออาหารดีกว่า
มาจับเนี่ยมา
กล้าไหมล่ะ กล้าจับไหมล่ะ
เด็กมา โอเคนี่จับ
กล้าไหม
เอามาตรงนี้มาตรงนี้มา
อ่ะขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ขึ้นมา
รอทีละคนรอคิวทีละคนให้
โอเค
เฮ้ยแต่หนูก็
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ โอเคจับโอเคไม่เป็นไรลูกจับโอเค
มันร้อน
โอเค
อ่ะพี่เกียวให้เขาน้องให้น้องเอาพี่เขา
โอเคทีละก้านลูกทีละก้าน
อันเดียวอันเดียวอย่างนี้ครับ
โอเค
จับอย่างนี้
ให้จับตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
ให้จับก้นก็ได้
จับก้นลูก
จับก้นจะโอเคครับโอเค
ให้พี่
ว่ามาแล้ว โอเค
นอน นี่
พี่เรียกให้อีกคนนึง
อิ่มแล้วมั้งนี่
เอา
มันอิ่มแล้ว
เจียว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 
เดี๋ยวนิ้วไปนะเดี๋ยวนิ้วหันหลังไปอย่างนี้ลูกพี่ตาอย่างนี้
เดี๋ยวพี่เรียกให้เดี๋ยวพี่เรียกให้ เดี๋ยวนะมาจิ๋วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว อ้วนมาเรียกพี่อ้วนเร็วพี่อ้วน
กำลังตก
เรียกพี่อ้วนลูกพี่อ้วนมาเร็ว
เออ กิน
ใช่แล้วเอางี้ ไปเขาน้องค่อยกินง่ายเออยื่นเข้าไปงั้นหรอ
พ่อหนูจะเอาอันนี้
พี่เกียวนี่ เอาเบิ่ง เอาเบิ่งหนาคนหมักอะไรนะมันชื่ออะไรนะ
คาปิบาร่า
คาปิบาร่าติ
คาปิบาร่าใช่มันคือคาปิบาหรือ
คาปิบาหรือ
เขาเรียกว่า
มันก็อิ่มมันสูงจะเปิดมากกับปวนมันเหมือนทุกคนอร่อยเว้ย
มันเรียกว่าคาปิบาอื้อ งั้นเขาเรียกว่าคาปิบารุ วะ เนี่ย
ไปสวัสดี
พ่อ แต่คนที่ทำแบบเนี้ยมันไม่อิ่มหรอก
ให้แบบไหนนะ เอามือใส่ข้างนี้ ไฟหิ้วเข่าไฟหิ้วเข่า
ไปดู
ไปดูยัง
ไปดู อย่าไปดูกระต่ายแล้ว
ไป
ด้วยหนูใส่ชุดมาหนูใส่มาขนาดนี้ต้องไปเว้ย
ไปมาสนะอะไรนะ
ใส่ว่าขนาด
ใส่มาหานี่ต้องไปปะหมวกก็ซื้อให้ใหม่เนี่ยเดินดีๆโอ๊ยระวังเด้อ
คน อะไร
ในตาวิ่งไปเลย
กลัวน้ำลายมันหล่นพ่อ พ่อกลัวน้ำลายมันหล่น
อยู่ข้างหน้านู่นน่ะ ในตาเงยหน้าขึ้น บายบายสิ เดี๋ยวขึ้นดีระวังรื่นระวัง ลื่น เอาบึดจำบึดล้างมือก่อนไหมจ๊ะ
ไม่ต้องล้างมือจ้ะเอ้ยล้างมือจ้ะ
เดี๋ยวรอทีละคนจ้ะทีละคนจ้ะทีละคนยืนรอโอเค
รอเกียวด้วย
จ้า
มาป้าชอบเจอใครจะไปทางเบอร์
เอามือถือเอามือถือ
เธอ
โอเค
ใคร
เชิญจ้า
เธอคนดี เดียว
ไป
ใครจะมาหาเธอ
เดินจ้าเบบีเดินนะจ๊ะ
เธอมาหา
เบบีเดินนะจ๊ะ
ฉันมา
ระวังยีราฟนะจ๊ะ
ตัวนี้สิมัน
เดินนะจ๊ะ
ข่อยหิวข้าวอีกนะ
ชิดซ้ายจ้ามานี่จ้าเชิญ no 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 มานี่มา
นี่ พอดีนะที่พี่จับเกียวไว้
เดินเดินเดินตามพ่อมา
เกียวมาเร็วๆ
เดินนะเดินน้ำหนักออกก่อน ตรงไปนั่นตามหมูเด้งไปนั่น
โนโปรปดาปาปดาปาดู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 
ผู้ใดหิวจ้ากินมาคัก
ดูดู ดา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 ดู
มาจ้าคุณพี่
ดูดา
เขาได้แต่ว่าเขาหิวข้าว
ไม่เขาบอกว่ายีราฟหิวข้าวแต่ไอ้แต่น่ะไม่หิวข้าวไอ้แต่หิวข้าวเหรอ นี่แต่ว่ายีราฟหิวข้าวใช่ไหมเมื่อกี้หรือว่าหนูหิวข้าวเอง
ยีราฟหิวข้าว
ยีราฟหิวข้าว
ยีราฟกิน
แต่เบิ่งนะ
ตอน
เอา FC cap ดูหนึ่งสองสามยีอะไร ยีราฟไป
ทำไมไม่ใส่มองทำไมไม่ใส่
อย่าไปจับลูกอย่าไปจับเดี๋ยวมึงดู มันมีไฟบ่มีไฟอยู่โอเค
ทำไมไม่ใส่ไม้ให้น้องอ่ะ
น้องบ่มีน้องได้ยินอยู่กับพ่ออยู่มันใช่ได้กันได้อยู่ เอาไหม
ใครมาได้นะ
เร็ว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 
ชอบ
มันจะหนีเราก่อนแล้วเร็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 ว
ใครจะมาหาใคร ใครมาหาฉันเลยเธอมาหาฉัน เธอมา
เพลงอะไรคะ รถเราอยู่ไหนรถเราคือรถอะไรวะรถปลาโลมาเหรอ
นี่รถเรา
นี่ไงรถเจ้า รถเจ้าอยู่นี่
ใช่
ใช่แล้ว
15,000แล้วครับ
นี่ไงรถเจ้า และเราจะพาไปดูต่อไปคืออะไรคะ
เอ้า พ่อ
เรามาแล้วนะ
รถปลาโลมาเราอยู่ตรงนั้น
รถ พี่เกลียวรถสีไหนจ๊ะ
สีนี้ปลาโลมา
นั่นแต่คือมันคือกองพาวลูก
สีขาว ร้อนไหมเนี่ยแดด
ร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวพ่อทำให้ ให้ตาเสียพ่อกับลูก
โอเคค่ะ
พ่อจะปลดล็อกกุญแจนั่งเลยค่ะ Sit down please thank you แป๊บนึงนะคะพ่อหมุนกุญแจอยู่ไหนวะ ขอสติ๊กเกอร์เนี่ย ไม่ต้องขอหรอกเดี๋ยวมันจะเตือน
น้ำอ่ะ ไม่ถึงน้ำอ่ะพ่อ
ครับผมแป๊บนึงนะครับหลบแดดแป๊บนึง
พ่อให้หนูถือเลยเหรอ
ถือได้เลย
โอเค
มาหลบแดดก่อนลูก พาไปดูช้าง มาขี่มาดิ โอเคลูกแป๊บนึงนะพ่อพาพี่หลบแดดก่อนแป๊บนึงนะ FC ว่าไงอ่ะ อ่านออกไหมนะ
ไม่ออก
หนูกินน้ำเหรอ
น้ำอ่ะ
เดี๋ยวเด้อ FC
น้ำหนู
สักครู่ได้ไหมล่ะจ๊ะ
น้ำ
เราสักครู่ได้ไหมจ๊ะ
ไม่
ไม่โอ้
น้ำ
กาแฟกับบริกิน มาแล้วจ้า หนึ่งสองสามยีอะไร เอา พี่น้องว่างไหนเนี่ยพอเห็นจะโคตรดอก วันวาเลนไทน์จะไปใต้หน
ไม่เห็นหนูมันูไม่เห็นหนู
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น
ไม่เห็นนะ
จะไม่อยากเห็นเนาะเจ้าเดี๋ยวจะให้เห็นอยู่
ไม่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  ไม่มานี่อ่ะ
ไม่อยากเห็นเรา ไม่เห็นเราเอา ไม่เห็นเรา กดติดตามให้หนู
หนูไม่เห็นโตเกียวอ่ะ
เอาแล้วตัวอะไรนี่โตโยต้าบอดี้
โตเกียว
อันนี้ตัวอะไร เฮ้ยโตเกียวบอก FC ที่ว่า
กระต่าย
ไม่โตเกียวแบบว่านั่งรถมาแล้วโตเกียวคิดถึงใคร อะไรนะ โอ้
นึกว่าเกียวพูดว่าเมื่อกี้หนูนึกว่า
นาริตาล่ะ
คิดถึงปริศ
เอากิน
น้ำ
อิ่มไป อิ่มยังเก็บไว้แล้วนี่พอยัง
กระต่ายน่ารักไง เห็นรัก
เอามองหมูนี่น่ะมองกล้องหมูนี่น่ะ หมูเด้งทำอะไรน่ะ คุณน่ะ พอแล้วใช่ไหมครับพ่อปิดแล้วนี่
ปิดค่ะปิดค่ะ